สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูดงวดประจำวันที่ 22 มีนาคม 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 21 นะครับผม สำหรับวันที่ 21 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 2 กับ 7 นะครับผม ก็เข้าเฉพาะสายรูดนะครับผมคือ 20 ตัวเดียวนะครับผม ในรอบเฉพาะกิจ ต้องขอโทษ FC พี่น้องด้วยนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 22 นะครับผม สำหรับวันที่ 22 นะครับผมแอดมินจะให้รูดอยู่ที่ 7 นะครับผม7 กับ 3 สำหรับ 7 นะครับผม 7 1 7 4 7 5 7 6 และก็ 79 นะครับผม สำหรับ 3 นะครับผม 3 2 3 4 3 5 3 7 แล้วก็ 38 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม 11 22 44 55 แล้วก็ 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 371 875 032 แล้วก็ 134 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ